ได้ครับก็คือจะ ง่ายๆคือเป็น spare ครับพี่ เอา
โอ้โห
ผมว่าพี่อยู่
มันรักพ่อมันมาก มันรักพ่อมันมาก
ได้ครับ
ที่นอนมีมันไม่นอนดูดิมันรักพ่อมันมากดู
เอา จะมีหัวหน้าผมกับแปดแปดก่อนแต่
ดู ดูดู
อย่างผม
เตียงก็มีนอน
แต่ก็เยอะกว่าจุดประจำนะพี่
ไม่นอนกัน เตียงก็มีไม่นอนกันดูดิ
ลองลง ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิด
อืม บอดี้การ์ดสองตัวต้องมานอนเฝ้าพ่อมัน พ่อมันหลับอยู่ข้างล่าง อืม มันต้องมานอนเฝ้าพ่อมัน มานี่ มานี่จ๋า มานี่จ๋า มานี่ไม่นอนเหรอ
ผมก็
มานี่ไม่นอนเหรอ มาเฝ้าพ่อหนูเหรอ พ่อหนูเมาเหรอ ฮะ พ่อหนูเมาเหรอ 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 พ่อเมา ลูกก็เลยเมาตามเหรอ ตั้ง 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 พ่อหนูเมาเหรอ พ่อหนูเมาเหรอ พ่อเมา ลูกก็เมาตาม อ่ะดูดิ เออลูกก็ต้องมานอนข้างล่างด้วย โอ้น่าสงสารจังเลย โอ้